โอ้โห บรรยากาศโคตรได้ นี่ก็แล้วแต่นะครับ สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน The Rainman นะครับนะ เป็นเกมที่มาจาก Developer นะครับที่คุ้นเคย คนที่เขาสร้างเกมนะครับผม Happy Hill Homicide หรือฆาตกรน้องหน้าขาวนะครับนะ พูดถึงเรื่องราวของเมืองเมืองหนึ่งอันแสนสงบนะครับ ที่มีฆาตกรต่อเนื่องนะครับลอยนวลที่พยายามไล่ฆ่าหญิงสาวทุกคนที่เขาพบเจอ ไม่รู้นะครับว่าเราจะเล่นเป็นหญิงสาว เล่นเป็นฆาตกรเล่นเป็นตัวอะไร แต่น่าสนุกดีครับ ว่าแต่เกมมันเล่นโอ้โห โอ้โห เวลากดแล้วเป็นเสียงมีดด้วย โอ้โห เสียงอย่างดังเลย ซูซี่เหรอครับ ฉันต้องเตรียมตัวไปทำงานแล้วนะ หยิบแซนด์วิช หยิบกระเป๋า แปรงฟัน อ่า แซนด์วิช ได้แซนด์วิชแล้ว ต่อไปก็ต้องไปหยิบปลาเก๋า ใช่ไหมครับ ปลาเก๋าเราอยู่ไหนอ่ะ ฉันยังออกไม่ได้ อ๋อ นี่น่าจะเป็นทางออกบ้านนะครับ โอเค บ้านหลังใหญ่นะครับเนี่ยแต่งตัวเหมือนเป็นพนักงานแคชเชียร์ตามแบบร้านอาหารนะครับฟาสต์ฟู้ดนะครับให้เดาเอาวิ่งได้ดีกว่าวิ่งเร็วด้วย <laughs> โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอ้ น่าจะเป็นห้องนอนเรานะครับอันนี้เป็นโน้ตนะครับพ่อกับแม่จะกลับมาในวันอาทิตย์นะอย่าลืมล็อกประตูบ้านล่ะด้วยรักจากแม่อยู่บ้านคนเดียวแล้วน่าจะเป็นหญิงสาววัยรุ่นนะครับที่ยัง ห้าโมงครึ่งเอาเป็นว่าเราได้ปลาเก๋าเรียบร้อยนะครับนะปลาลุยต่อลุยต่อลุยต่อมันดูแบบหนังเกรดบีชัดอะอยู่บ้านคนเดียวพ่อแม่ไม่อยู่นะครับนะ นี่เป็นที่ที่พ่อจะเก็บปืนไว้ตลอดไม่ชอบเลย จะเป็นลิ้นชักตรงหัวเตียงนะครับเก็บปืนกูแปรงฟันฉันไม่ควรจะไปทำงานสายนะไม่งั้นเดี๋ยวตกรถอีก ฉันวิ่งได้โดยการกดชิฟนะ สอนนะว่าวิ่งได้และ diner ร้านที่เราจะไปอยู่ทางไหนอะครับซ้ายหรือขวา ตามหลักน่าจะขวาแต่ผมมาซ้ายก่อนแล้วกันคุณคราเวนนะครับสวัสดีนะซูซี่จะไปทำงานก็เหรอระวังพายุฝนด้วยนะคืนนี้สวัสดีค่ะคุณคราเวนขอบคุณนะคะฉันจะรีบกลับมาบ้านก่อนพายุมาตกลงไปซ้ายจริงเหรอถ้าถูกทางกูจะมาลองไปขวาดูก่อน <laughs> เพื่อนบ้านดูไม่น่าไว้ใจดูจากหนวดแล้วก็รู้สึกว่า น่าจะไว้ใจไม่ได้อ๋อ bus stop อยู่ขวากันไปสำรวจซ้ายก่อนนะครับลอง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 นี่เป็นถนนสโตรทเหรอครับ แต่เราไม่ได้ไปทางนี้นะครับเราต้องขึ้นรถบัสไป แต่ก็เดินไปเรื่อยๆเลยเว้ย กับดักคนโอ้ยตกใจเชี่ยนี่กูว่าแล้วกับดักคนขี้สงสัยบ้าไอ้แอนดี้ทำฉันตกใจหมดเลยเนี่ยโทษทีนะซูซี่ไปฉันหกล้มน่ะพอดีกำลังมองหานาฬิกาแล้วก็ขอโทษเรื่องก่อนหน้านี้ด้วยคือเมแกนน่ะเราเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆนะก็ถ้าพูดอย่างนั้นล่ะก็เออถ้าอย่างนั้นเรื่องเดทของเราอ่ะยังวันศุกร์ปกติดีใช่ไหมเอาเป็นว่าฉันยุ่งอยู่นะแอนดี้ไปค่อยคุยกันทีหลังละกันกับดักคนขี้สงสัยแกเป็น ผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่งของฉันเรียบร้อยละป้ายรถเมล์โอ้ยไปต่อได้อีกเหรอทำไมมันยาวจัง กับดักคนขี้สงสัยอีกรอบไหมอ่ะ ให้กด E ได้ด้วยอ่ะ E หนังสือพิมพ์นะครับนะโอ้ยนี่มันจักรวาลคู่ขนานเหรอครับ เป็นเมืองใกล้ๆกันนะครับ เมืองที่แสนสงบสุขแฮปปี้ฮิลตอนนี้กำลังถูกฆาตกรต่อเนื่องลุกลานอย่างหนัก เหยื่อคนล่าสุดถูกฆ่าด้วยไม้แขวนเสื้อเพราะกูเป็นคนแทงเองนี่หว่าอ่ะแล้วก็ไปแล้วนะ ฝนเริ่มตกแดงแมะ แมะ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  พายุมาเร็วก่อนเวลาที่ควร Scream Soap สบู่กรีดร้องนะครับ โอ้นั่น เป็นการเปิดตัวที่เท่ดีจริงๆ และคือเพลง เพลงไม่หยุดด้วย กูไปซ้ายแล้วกัน wrong way เอาไปขวาก็ได้ให้เจอคนท่าทางไม่น่าไว้ใจอ่ะใส่แว่นสูบบุหรี่ สวัสดีค่ะ โอ้ไง สวัสดีสาวสวย ไปเที่ยวกันไหมคืนนี้ อย่ามายุ่งกับฉันนะ เหยียบเงาแม่ง <laughs> นี่คือเดฟไดเนอร์นะครับ มีตัวละครหน้าคุ้นๆไหมนะ ที่แขวนเสื้อ มีตราน่าจะเป็นตำรวจ มีคุณป้า มีคุณลุง เว้ย เชียร์นี่อีกแล้ว มาถึงทันเวลาพอดีเลยนะซูซี่ เริ่มเสิร์ฟกาแฟให้ลูกค้าได้แล้วนะที่รัก ได้เลยเดฟตามนั้นเลย เสิร์ฟกาแฟให้กับทุกคน อ่า งานเสิร์ฟกาแฟ ขอบคุณนะซูซี่ ขอบคุณนะซูซี่ เดฟขอเหมือนเดิมนะ ไอ้คำว่าขอเหมือนเดิมนี่ คุณต้องเตรียมตัวแบบหน้าซีดให้ดีๆนะครับ ถ้าเขาจำไม่ได้อะเขาอาจจะแบบ <laughs> ทำคนละอย่างมาให้ก็ได้ แหม่นานจัง เจอลูกค้าหยาบคายนะครับ โอ้ขอบคุณจ้าสาวน้อย แล้วก็ นักสืบปาร์เกอร์นะครับคนนี้ ขอบคุณนะซูซี่ใช่ไหมเออเห็นคนแปลกๆแถวนี้บ้างหรือเปล่า เออที่นี่ก็เป็นร้านอาหารนะคะ ถ้าคนแปลกๆก็เจอเรื่อยๆเลยนะคะ ถามทำไมเหรอ เออฉันกำลังมองหาชายที่ใส่เสื้อคลุมกันฝนน่ะ ไม่อยากทำให้เธอตื่นกลัวนะ แต่อยากจะบอกก่อนว่าเหยื่อทุกคนน่ะที่เจอเนี่ยเขามาผ่านร้านนี้ทั้งนั้น ก็ระแวดระวังไว้แล้วกันนะซูซี่ บางทีมันอาจจะเป็นใครก็ได้ เหยื่อทุกคนจะผ่านร้านนี้ หมายถึงมากินร้านนี้ป่ะครับ หรือ something something แล้วผมจะเสิร์ฟใครอีกอะไม่ใช่ครบแล้วเหรอ อ๋อทางขวามีนะครับ คนนี้แต่งตัวแบบไม่น่าไว้ใจมากเลยคลิปปี้โจนะครับ ไอโจหน้าขนลุก หนูเนี่ยดูคล้ายเธอจังเลยนะ น่ารักจังเลย <laughs> เคยโดนแบบ <laughs> แก้วกาแฟตีหัวไหมครับ เฮ้ซูซี่แฮมเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายอ่ะ เอาไปเสิร์ฟให้คนตรงมุมทีนะ เสิร์ฟคนตรงมุมเหรอ มันมีมุมซ้ายกับมุมขวาไอ้คลิปปี้โจได้เหรอ เอาไปให้โจจริงด้วย น่ากินจังเลยนะที่รัก ระวังตัวไว้ให้ดีนะ สาวสวยอย่างเธอนะ เขาน่ะชอบจริงๆ บริกรคนล่าสุดนะก็โดนไปไม่ใช่น้อย น่าจะพูดถึงเจ้า The Rainman นะครับ มาโจมตีบริกรคนล่าสุดละมั้งน่าจะใช่ ซูซี่พอจะไปเอากล่องเบอร์เกอร์จากข้างหลังมาหน่อยได้ไหม กล่องเบอร์เกอร์เหรอครับ จากข้างหลัง อืม ท่าทางเหมือนจะมี jump scare ในสาม สองและหนึ่ง อะไรเนี่ยถูกล็อกก็เหรอใครก็ได้เปิดประตูที อย่าเข้ามานะมึงกูเป็นมวยนะรู้จักไหมว่ากล่องเบอร์เกอร์น่ะมันก็มีความแข็งที่มุมและก็มีความคมที่ขอบ ต้องรอเวลาเหรอ โอ้ที่เธอไปทำอะไรข้างหลังเสียงดังเนี่ยฮะมีใครบางคนขังฉันไว้ข้างในค่ะประตูไม่ยอมเปิดบางทีประตูอาจจะล็อกเองละมั้งเหมือนจะมีลูกค้าคนใหม่เข้ามาแล้วไปรับออเดอร์ทีนะลูกค้าคนโอนี่น่าคุ้นเคยแอนดี้เธอจะมาที่นี่ไม่ได้นะฉันแค่หิวนะซูซี่ขอวาฟเฟิลหน่อยได้ไหมอ่ะ ได้เอาอย่างนั้นก็ได้แต่กินเสร็จแล้วต้องไปเลยนะเธอหลบหน้าฉันตลอดไม่ได้หรอกนะซูซี่เจอแบบผู้ชายขี้ตื้อนะครับนะขี้ตื้อจนอีกนิดนึงก็น่ารำคาญแล้วครับอยากกินวาฟเฟิลใช่ไหมเอาวาฟเฟิลใส่ฟองไหมขอวาฟเฟิลหนึ่งชิ้นค่ะเดฟได้เลยจ้าจัดให้ สามชั่วโมงถัดมานะครับทำไมเธอไม่กลับบ้านไปละซูซี่ไม่อยากให้เธอพลาดรถบัสเที่ยวสุดท้ายนะขอบคุณมากเลยค่ะเดฟฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะเฮ้ยเสียงเนี่ยมัน รถบัสไม่ ไม่นะพลาดรถบัส จบแล้วทำไงต่อดีเนี่ย เจอไอ้คุณลุงนี่แม่งนั่งอยู่เฮ้ยแย่ชะมัดเลยนะสงสัยคนขับรถบัสคงจะไม่เห็นเธอขอโทษได้ทำตัวแย่ๆใส่ในร้านอาหารนะคือพอดีว่าชีวิตคู่มันแย่น่ะไม่มีปัญหาหรอกค่ะว่าแต่คุณก็ตกรถเหมือนกันงั้นเหรอเออไม่หรอกพอดีว่าเดี๋ยวเมียฉันก็จะมารับน่ะเอาเป็นว่าดูแลตัวเองด้วยนะคุณผู้หญิงแล้วขอกลับไปด้วยได้ไหมง่ะ หรือเปล่านะแต่ก็ไม่ควรจะไว้ใจใครนะครับนะ มีรถตู้จับเด็กอยู่ตรงเนี้ยไม่น่าไว้ใจสุดไปเลยแล้วคือจะกลับยังไงดีอ่ะมันชื่อคาเล็บหรือเคเล็บน่าจะสักชื่อนะครับนะเฮ้ยแย่จังเลยนะซูซี่ว่าเราจะขอยืมร่มฉันหรือเปล่าอ่ะยังไงฉันก็ต้องรอเดฟปิดร้านอยู่แล้วอะนะแต่ว่าแล้วฉันก็พาหนูไปส่งได้นะถ้าเกิดหนูรู้ว่าฉันหมายถึงอะไรนะ <laughs> ฉันเดินกลับเองดีกว่าน่าขนลุกชะมัดอย่าไปยุ่งกับเธอนะเธอไม่เป็นไรแน่นอนใช่ไหมซูซี่ยังไงฉันก็ชอบเดินไปกับสายฝนอยู่แล้วอ่ะขอบคุณที่ยืมร่มนะคะได้ร่ม เชียนี่บางอาจมาทำตัวแบบลุ่มล่ามใส่ ใจเย็นนะครับ <laughs> เออาจจะพ่นฟองเดียวเลยครับเป็นโปเกมอนธาตุน้ำเหรอไงผ่านบ้านคนก็โอเค เจอหมานะครับตัวเบลเลอร์เลย ตกใจสะดุ้งนิ้วก็ตกเลยครับเมื่อกี้ผมไม่เน้นวิ่งนะครับเดี๋ยวเหตุการณ์เกิดแล้วผมเลี้ยวตัวกลับไม่ทัน เป็นอุโมงค์เหรอครับ Killer Beware ระวัง นักฆ่าให้ดี เฮ้ยรถตู้อ๋อนี่มันไอ้คลิปปี้โจนี่นะนี่มันหนูน้อยที่ร้านอาหารนี่นะมาทำอะไรที่นี่คนเดียวจ้าอ่าพอดีว่าฉันตกรถอะค่ะเลยต้องเดินกลับบ้านเดินตากฝนอย่างนั้นเหรอโอ้ให้ป๋าโจพาไปส่งไหมกด yes เพื่อขึ้นกด no เพื่อไม่ขึ้นป๋าโจแม่งรถตู้มันดูแบบออกแบบมาเพื่อการเงี้ยผมเดินกลับดีกว่าเอองั้นก็ดูแลตัวเองแล้วกันนะ เราอยู่ในที่ของเรานะครับถ้าขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเป็นที่ของมันแล้วนะครับหนียาก เสียงคนเดินผ่านอุโมงค์มานะครับ ไม่ใช่เรื่องของเรานะครับ เอ๊ะมีเงาคนอยู่ตรงพุ่ม เฮ้ยหัวโดเรมอนแบบนั้นฉันจำได้ อ๋อนี่คือรถของ Rainman เหรอ ทำไมถึงมีรถจอดอยู่ล่ะคันนี้ดูคุ้นๆจัง มันผิวปากอะมีมีโดเดมีมีมีเลเลเลมีซ่อนซ่อนอะไรพวกนี้ป่ะเพลงคุ้นๆมากเลย อ่าสวัสดีนั่นใครน่ะเดินกลับบ้านคนเดียวท่าทางจะไม่ใช่เรื่องที่ดีฮะฉันควรจะรีบวิ่งกลับไปที่ร้านอาหารไปขอให้เดฟหรือเคเลบไปส่งกลับไปที่ร้านอาหารถ้าเดินไปหาจะเป็นยังไงอะ ผิดทางไปไม่ได้โอ้บังคับเลยอะ เฮ้อกูวิ่งป่ะ อ๋อไม่เป็น foreground background นะครับนะอืม โอ้ แกเป็นใครน่ะต้องการอะไรจากฉันได้โปรดอย่าเข้ามาฉันจะไม่เล่าให้ใครฟังอะไรเนี่ยเว้ยเว้ยเว้ยโอ้ยวิ่งวิ่งกูวิ่งเร็วมาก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 แต่มันวิ่งเร็วกว่านิดนึงมันวิ่งเร็วกว่านิดนึงมันวิ่งเร็วกว่านิดนึง โอ้โดนห้อยและกรีดอะอะไรเนี่ยฉันอยู่ที่ไหนโอ้มันเริ่มพูดแล้วครับ The Rainman ดีจังเลยนะที่เธอเข้าร่วมกับฉันได้ซูซี่ทำตัวตามสบายเลยนะคุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะฉันเคยไปทำอะไรให้คุณเหรอไงเธอรู้ดีแหละนะว่าเธอทำอะไรกับฉันเลือดทั้งหมดที่มันเปรอะอยู่บนมือเธอน่ะฉันกำเนิดเกิดใหม่แล้วเหมือนกับเธอที่จะชำระล้างด้วยน้ำล้างความผิดพลาดล้างความโกรธเกลียดจากเธอออกไปลาก่อนนะคุณแม่ วัด วัด อ๋ออุ้ยโคตรซาดิส Watery Grave ฉากจบสองในเจ็ดหรือถ้าเกิดผมลองขึ้นรถตู้จะเป็นยังไงอ่ะอยากรู้อยากลองอยากลองอยากรู้ Come on โจฮืนขอติดรถไปด้วยหน่อยค่ะฉันยังไม่อยากตาย โชคดีนะที่ฉันขับรถมาแล้วเห็นเธอเดินกลับบ้านพอดีอ่ะสภาพอากาศมันแย่มากเลยวันนี้ขอบคุณนะคะเรียกฉันว่าโจได้เลยนะฟังฉันนะต้องขอโทษด้วยที่ทำตัวลุ่มล่ามใส่ที่ร้านอาหารน่ะคือฉันเป็นคนที่เข้ากับคนไม่ค่อยเก่งน่ะแล้วก็อย่าไปใส่ใจเรื่องของฆาตกรที่ฉันพูดถึงนะอ๋อเล่าต่อเลยสิคะฉันว่าฉันฟังได้ค่ะก็พูดถึงอะนะเหยื่อหลายคนที่เจอน่ะก็จะเป็นคนที่ผมสีน้ำตาลเข้มเหมือนเธอทั้งนั้นเลยถ้าฉันเป็นอย่างนั้นจริงทำไมเขาถึงไม่มาตามล่าฉันล่ะคะอืมก็ไม่รู้สินะเขาคงไม่ได้มาแต่บางทีถ้าเกิดเธอย้อมผมเป็นสีบลอนด์แล้วก็เขาอาจจะไม่มาก็ได้นะ <laughs> เออขอโทษด้วยนะคือไม่ได้ตั้งใจจะอะไรที่เมืองนี้น่ะมีคนตายมากพอแล้ว ขอบคุณที่มาส่งนะคะโจใจดีจังเลยไม่มีปัญหาคุณผู้หญิงรักษาตัวด้วยนะแล้วก็ระวังคนแปลกๆด้วยล่ะเออแล้วก็คุณผู้หญิงเอาไฟแช็กฉันไปใช้นะอาจจะรู้สึกปลอดภัยในความมืดสักหน่อย ทำไมกลายเป็นป่าโจไปแล้วไงอย่าปล่อยหนูเดินกลับบ้านคนเดียวมันเสียวท้อง โจหื่นไม่มีอยู่เอ้ยตกใจเชียนี่ซูซี่ต้องขอโทษด้วยนะที่ฉันทำให้ตกใจอ่ะในตอนกินมื้อเย็นอ่ะคุณนักสืบคุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะคืออะไรใช่ผู้ต้องสงสัยงั้นเหรอและเธอล่ะออกมาทำอะไรข้างนอกนี้ในคืนที่หนาวเย็นและมีฝนตกแบบนี้ล่ะฉันก็เพิ่งเลิกงานนะคะคุณนักสืบคุณถามทำไมอะคะมันก็แค่แปลกนิดหน่อยอะเธอไม่คิดว่างั้นเหรอเด็กสาวแบบเธอควรจะอยู่ข้างในสิก็กำลังจะเข้าบ้านไงคะก็คุณมายืนขวางหน้าประตูบ้านฉันเนี่ยเออพูดกระถูกนะซูซี่ฉันขอโทษด้วยนะเอาเป็นว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์โทรศัพท์ดังรับหน่อยสิ <laughs> ทำเสียงหายใจหื่นกระหายแบบนี้ป่าโจหรือเปล่าฮะอย่ามาทำเสียงเซ็กซี่แบบนั้นสิฮะ มาอีกละ ถ้ามึงยังไม่หยุดเดี๋ยวกูจะทำเสียงเสียวๆใส่หูฟังใส่โทรศัพท์บ้างแล้วนะ สวัสดีซูซี่เธอชอบหนังน่ากลัวเรื่องไหนเหรอเจสสิก้าไม่ตลกนะ <laughs> แหมแกล้งเล่นนิดเดียวเองซูซี่วันแล้วเธอทำเสียงหายใจหน้าขนลุกแบบเมื่อกี้ได้ยังไงอะฮะหายใจหน้าขนลุกคืออะไรเหรอก็แค่เพิ่งจะโทรมาถามเรื่องชอบหนังน่ากลัวเรื่องไหนแค่นั้นเองอย่ามาแกล้งฉันหน้าคืนนี้เจอแต่เรื่องแปลกๆพูดถึงเรื่องแปลกๆนี่เธอยังไปเดทอยู่กับแอนดี้หรือเปล่าเนี่ยไม่อะฉันไม่อยากเดทเขาต่อแล้วอะเป็นเธอจะทำยังไงเจสสิก้าฮัลโหลเจสสิก้าอ่า เจสสิก้านี่ใช่ที่บอกว่าเป็นเพื่อนที่แอนดี้ไปลุ่มล่ามป่ะอ่ะ ดูหนังต่อละ รอบนี้มาเคาะเลยเอ๊ะเหมือนมีใครมาหน้าประตูเวลานี้เนี่ยนะ เดี๋ยวก็ เอาแม่งยิงด้วย <laughs> มีการยิงด้วย <laughs> ยังไม่ทันรับแม่งตัดสายซะก่อน ทำไงอะมองผ่านตาแมวแอนดี้เหรอมาทำอะไรที่นี่เปิดไหมแอนดี้ไม่น่าใช่ Rainman นะให้เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนน่าจะดีบางทีแอนดี้อาจจะดีกว่าก็ได้ขนาดลุงโจโจหื่นเนี่ยเราคิดว่าโจหื่นไม่ดียังเป็นคนดีเลยแอนดี้มาทำอะไรที่นี่เนี่ยพอดีว่าฉันเดินผ่านมานะซูซี่แล้วก็เห็นมันจะมีใครมาเดินๆมองๆอยู่รอบๆบ้านน่ะอยู่ๆเธอก็บังเอิญเดินผ่านบ้านฉันได้นะแอนดี้อย่าทำแบบนี้สิซูซี่เชื่อใจฉันสิไอคนที่ฉันเห็นน่ะมันน่ากลัวจริงๆนะเชื่อฉันเถอะโอ้ยเชีย ไม่ เอาบอยเขาตัดไฟมองไม่เห็นเลยเลยเดี๋ยวก่อนนะฉันมีไฟแช็กของป๋าโจนี่นะอยู่ในกระเป๋าใช่ปืนปืนในห้องนอนพ่อต้องรีบไปเอาบ้าเอ้ยเขาเข้ามาในบ้านแล้วรีบไปเอาปืนกด E ทำไมอะ อ๋อซ่อนได้ ซ่อนใหม่อะ กูไม่ซ่อน กู straight to the point straight to the point straight to the point ได้ปืนหากระสุนเอ้าพ่อเก็บกระสุนไว้ในโรงรถ What the hell อย่านะ ที่แน่แอนดี้ไม่ใช่ฆาตกรครับ แอนดี้ไม่ใช่ฆาตกร ลงรถ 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 ลงรถอยู่ไหนวะ ซ้ายป่ะ น่าจะซ้าย ซ้ายไหม ซ้ายคือห้องครัว ห้องครัว ห้องครัว อย่าทำกู ใช่ไหม มาไม่ถึง มาไม่ถึง ถ้ามาถึงมันมาละ ไปยัง เหมือนจะไปละ กูหลบเลย กูหลบเลยของดี <laughs> แอบก่อน โอ้นั่น คราบเลือด คราบเลือด หนีได้ไม่หนี กูจะหาปืนไปยิงมัน ได้กระสุนแล้ว แล้วก็กุญแจสำรองที่ประตูด้านหน้า บ้าเอ้ยต้องรีบไปแล้ว ต้องให้แน่ใจว่าเขาไม่เห็นว่าฉันหนีไป และฉันจะซ่อนยังไงได้อะ โอเค ได้แล้วแหละ เอ้ย บ้าเอ้ย อย่าขยับนะ แม่ฉันยิงนะเว้ย ยิงไหม ยิงดิ รออะไรล่ะ ถือมีดเข้ามาในบ้านคนอื่น อุ้ย ตายเพียบเลย แอนดี้เอ่ย คุณนักสืบเอ่ย แล้วคือยังไงอะต้องหนีไปทางโน้นมาทาง เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย โดนยิงมาแล้วไม่ใช่เหรอ คุณลุงคราเวนช่วยด้วย เอ้ย ซูซี่ ก้มลง นั่นลูกซองเหรอ ลูกปลายเฉียดหัวกูไปนิดเดียว เธอโอเคไหมซูซี่ ฉันได้ยินเสียงปืนน่ะ มันโอเคแล้วล่ะนะ เขาทำร้ายเธอไม่ได้อีกต่อไป เขาตายแล้ว ลุงอย่าพูดคำนี้นะ Dead Flag สุดๆไปเลยอะแม่งฟื้นขึ้นมาแน่นอนเผื่อมีร่างแยกโผล่มาจากข้างหลัง Fish in the barrel ปลาในถัง ฉากจบที่หนึ่งทับเจ็ด เอ้าหนึ่งทับเจ็ด สองทับเจ็ดแล้ว เหลืออะไรอีกเหรอ ลองดูโจทย์ต่อไปที่จะเป็นไปได้ ขึ้นรถไปปั๊บ คือจะให้แอนดี้เข้าบ้านไหม กับจะยิงไม่ยิง ลองเป็นไม่ยิงดูก่อน ฉันจะไม่ยิงแกปีศาจร้าย อย่าเข้ามานะกูมีปืนนะเว้ย เราไม่ยิงโดยที่ออกไปก่อนนะรีบเลย รีบแล้ววิ่ง เฮ้ย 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 แสดงว่าลูกซองของลุงเคลเว่นน่าจะไม่พอสิ เอ้า ไม่ได้ อ๋อไม่มีเสียงปืนลุงเคลเว่นเลยไม่รู้ตัว โอ้ดีจังเลยนะที่เธอมาเข้าร่วมกับฉันนะซูซี่ทำตัวตามสบายนะ คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ คุณฆ่าแฟนฉันนะ แฟนเก่าต่างหากเล่า ไอ้โง่นั่นน่ะ มันไม่ยอมให้ล่มเธอเหมือนกับที่ฉันให้ด้วยซ้ำ ให้ล่มเหรอ เคเลบ นั่นคุณเหรอ ทำไมอ่ะ อ่า เห็นผมเห็นหนวดแบบนี้ เฉลยไต่ง่ายขนาดนี้เลยโย เธอรู้ดีแหละนะว่าเธอทำอะไรกับฉัน เลือดทั้งหมดที่เปลอะอยู่บนมือของเธอ แต่ว่าฉันกำเนิดเกิดใหม่แล้ว เหมือนกับเธอที่ถูกชำระล้างในน้ำ ชำระล้างความผิดบาป ชำระล้างความเกลียดไปจากเธอ ลาก่อนนะ คุณแม่ สรุปเคเลบเป็นตัวร้ายเหรอครับ ดีดีกับเรา แต่เคเลบดูเป็นคนที่โตแล้วนะครับ มีหนวด ในขณะที่เราดูเหมือนพวก high school ซะมากกว่านะครับ แอนดี้ก็ดูเหมือนเป็นเด็ก high school นะ เข้ามาแล้วยิงฉากจบหนึ่ง เข้ามาแล้วไม่ยิงฉากจบสามงั้นถ้าไม่ให้เข้าเราจะเป็นยังไง แอนดี้งั้นเหรอ เปิดไหม ไม่เปิด ฉันไม่เชื่อใจหมอนี่อ่ะ เมินเข้าไปดีกว่า สวัสดียามค่ำนะครับเหล่าชาวเมืองคริสตัลพายโกรฟผมชื่อว่าทอดรูมิส ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการเปิดเผยข้อมูลของเจ้าฆาตกร The Rainman แล้วนะครับ เหยื่อคนแรกก็คือแมรี่เบเกอร์ ทางตำรวจทีแรกไม่อาจสรุปได้ว่าเธอเป็นใคร เพราะว่าร่างกายของเธอนั้นมันแหลกสลายเป็นชิ้นดี แมรี่ถูกพบเป็นศพอยู่ที่อ่างน้ำจมน้ำแล้วก็มีแผลถูกกรีดถูกแทงมากมาย ดูเหมือนจะเป็นการโจมตีที่เป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าคนอื่น เธอเพิ่งถูกปล่อยออกมาจากสถานบำบัดจิตจากความผิดที่เธอนั้นกดน้ำลูกชายของเธอเอง ชื่อของลูกชายของเธอคือเจสันเบเกอร์เขานั้นตายไปถึง แปด นาที แต่เขาก็ฟื้นขึ้นมาหลังจากนั้นก็หายสาบสูญทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่ได้สรุปว่าลูกชายคนนี้เกี่ยวพันกับเจ้า Rainman หรือเปล่า ส่วนพ่อของเด็กคนนี้นั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ผู้หญิงคนนั้นแมรี่งั้นเหรอ เธอดูเหมือนฉันจังเลย เสียงมันมาจากชั้นบน คนเปิดหน้าต่าง ฉันจำได้ว่าปิดหน้าต่างแล้วนี่นา อุ้ย mood นี่น่ากลัวว่ะ mood นี่น่ากลัว เฮ้ยซูซี่ ทำไมเธอไม่ลองมองไปที่กระจกล่ะ หากระจกเงา ทำไมมันต้องล่อมาห้องบนซ้ายสุดตลอดด้วย มันลึกสุดของบ้านมั้ง สวัสดีซูซี่ เฮ้ นี่มันมีใครสักคนอยู่ในบ้านฉันนี่ คุณนักสืบอยู่ข้างนอกเขาอาจจะช่วยได้ ดูทรงแบบนี้กูว่าไปหานักสืบน่าจะยากอยู่นะ เสียงคนซีดอูอยู่ทางขวา อดใจไม่ไหวไง เฮ้ยอะอะไรอ่ะ ฉันอยู่ที่ไหน โอ้รอบนี้ได้อาล็อกเปลี่ยนด้วยนะครับเนี่ย ฉันรู้ว่าคุณทำแบบนี้ทำไม ฉันทำให้คุณนึกถึงแม่ใช่ไหมล่ะ คุณคงจะเป็นเจสัน เจสันเบเกอร์ บ้าเอ้ยซูซี่ อย่ามาใช้ชื่อน่ารังเกียจนั่นนะ เจสันเบเกอร์มันตายไปแล้ว เคเลบ นั่นคุณเหรอ ใช่แล้วคุณแม่ ชื่อของผมคือเคเลบ และผมกำเนิดเกิดใหม่แล้ว หลังจากที่คุณแม่กดน้ำผม และเหมือนกันนะคุณแม่ ผมชำระล้างความเกลียดออกไปจากตัวแม่เหมือนกัน เจสันฟังฉันนะ ฉันไม่ใช่แม่คุณน่ะ แม่คุณน่ะตายไปแล้ว สิ่งที่แม่คุณทำน่ะมันไม่ถูกต้อง แต่การที่คุณจะมาทำให้ฉันจมน้ำน่ะ มันก็ไม่อาจทำให้ความเจ็บปวดหายไปได้ ปล่อยฉันไปเถอะเจสัน ให้มันจบเรื่องนี้ไป เธอทำมันพังทั้งหมดซูซี่ เธอทำมันพังทั้งหมด เหมือนฉันจะรอดตายแล้วแฮะ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันยังมีไฟแช็กของโจอยู่ในกระเป๋า อาจจะพอเผาเชือกได้ อ๋อป่าโจ โอ้โหวิ่งเลยหูวิ่งเลยป่าโจกู อะน้ำเริ่มท่วมขึ้นเรื่อยๆแฮะ เฮ้ย ความสงสัยทำให้เราได้เสียวนะครับนะเอามา ไปละ กลายเป็นเจสันแล้วนะครับนี่เป็นเพลงที่แม่ฉันผิวปากในตอนที่เธอกำลังจะกดหัวฉันลงไปใต้น้ำเธอนั้นน่ะเลวร้ายสุดไปเลยฉันเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณนะเจสันไปซะซูซี่บันไดนี้น่ะจะพาเธอไปออกโรงสีเก่าน่ะเธอน่าจะรู้ว่าไปต่อยังไงและเธอจะไม่ได้เห็นฉันอีก โอ้นักสืบปาร์เกอร์ป่ะเอาตำรวจซูซี่คุณโอเคดีไหมเออฉันโอเคดีค่ะแล้วคุณหาฉันเจอได้ยังไงอ่ะเออเราได้รับสายโทรมาจากแฟนเธอน่ะเขาส่งป้ายทะเบียนรถของฆาตกรมาให้ซูซี่ว่าแล้วฆาตกรไปไหนล่ะแล้วเธอออกมาได้ยังไงเออพอดีว่าฉันหาทางดิ้นรนจนออกมาได้อะค่ะแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้วตอนนี้ก็ถือว่าดีที่คุณปลอดภัยนะมาพาคุณออกไปจากที่นี่กันดีกว่า Wash up mercy ก็คือชำระล้างแล้วก็ให้อภัยเหรอครับ โชคดีที่เรารู้ข่าวนะครับเรื่องของแม่และเคเลบก็เป็นเด็กที่รอดตายเจสันนั่นเอง ต้องลงไปหานักสืบปาร์เกอร์ครับลองดูว่าจะเป็นยังไงเอาลองดูดีนักสืบปาร์เกอร์ ช่วยด้วยค่ะ ประตูบ้านเขาล็อกประตู ใครเนี่ยถอยไปนะฉันเตือนแล้วนะมีตำรวจอยู่ข้างนอกนะถ้าเข้ามางานเข้าแน่ฉันต้องรีบวิ่งหนีไปที่โรงรถเฮ้ยแม่งวิ่งอย่างเร็วเลยลงรถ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  โอเคซูซี่คิดก่อนคิดก่อน คิดเออไขควงแหลมๆน่าจะพอใช้เป็นอาวุธได้ฉันน่าจะพอเอาไขควงมาแทงเขาได้หรือไม่ก็ออกไปทางประตูโรงรถฆ่าไหมหนีสิ บ้าไอ้แอนดี้มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเออพอดีว่าฉันเจอศพตำรวจอยู่ข้างนอกบ้านนะแล้วก็เห็นคนแปลกๆมาจ้องมองอยู่รอบๆบ้านด้วยเลยคิดว่าเธอน่าจะอันตรายและคือนายบังเอิญมาอยู่รอบบ้านฉันตอนโดนบุกด้วยนะเชื่อฉันเถอะซูซี่มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญจริงๆฉันไม่ใช่พวกสะกดรอยตามนะเราควรจะรีบวิ่งหนีไปที่สถานีตำรวจมันอยู่แค่ไม่กี่บล็อกเองเชื่อแอนดี้ไหมเชื่อสิคะมันมี choice ยับยับเลย เสียงอะไรอ่ะ เสียงกันพังประตูเหรอ โอ้โอ้เราปีนข้ามรั้วไปดีกว่าซูซี่มันจะใกล้กว่านะโอเคถ้างั้นช่วยช่วยส่งตัวจะขึ้นไปหน่อย มีเสียงอื้ออ้าด้วยไปเลยแอนดี้ตามฉันมาทางนี้ ตามมาสถานีตำรวจเกือบถึงแล้วซูซี่ เข้าใจแล้วแอนดี้ ซอกมืดๆกูว่าแล้วซอกมืดๆแบบนี้ มันเพียงพอให้ไอโดเรมอนนี่มันมุดตัวเข้าไป บัดซบ สถานีตำรวจ ขวดตำรวจคุณตำรวจช่วยหนูด้วยค่ะ โอ้ใจเย็นก่อนสาวน้อยมีเรื่องอะไรกันเหรอเขาค่ะไอ้เจ้าฆาตกรคนนั้นน่ะมันตามล่าฉันและเขาก็ฆ่าแฟนฉันด้วยเขาอยู่ตรงประตูข้างนอกใครตามล่าเธอนะและใครอยู่ข้างนอกเหรอไอ้เจ้า Rainman ไงคะเขาอยู่ที่นี่โอเคโอเคคุณผู้หญิงนั่งคอยสักแป๊บนะเดี๋ยวผมขอไปดูสักหน่อยขอโทษด้วยนะคุณผู้หญิงข้างนอกไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะและศพแฟนคุณที่ว่าก็ไม่มีเหมือนกันแต่คุณต้องหาให้ดีกว่านี้สิเขาจะฆ่าฉันแน่ๆฟังให้ดีนะไม่มีอะไรทำร้ายคุณได้ในตอนนี้แล้วนะผมจะปกป้องคุณเป็นอย่างดีเลยกลับบ้านคุณกันดีกว่านะคุณผู้หญิง Unknown Water ฉากจบหกทับเจ็ดปล่อยเบลอหาไม่เจอและเป็นความลับ ถ้าเอาไขควงแทงหน้าจะเป็นยังไงอยากรู้เหมือนกันนะ แล้วเวลาสู้แล้วสินะมากูมีไขควงนะเอ้าไม่มา เฮ้ย แทงสู้ได้อุ้ยแกจะต้องชดใช้ เฮ้ย กำลังคิดอยู่เลยว่าแอนดี้จะมี route ไหนที่มึงรอดหรือเปล่ามึงโดนทุก route เลยอะซูซี่เธอโอเคไหมแอนดี้เธอเธอมาทำอะไรที่นี่อะพอดีว่าฉันเจอตำรวจที่ตายอยู่ข้างนอกอะแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนต่อสู้และกรีดร้องข้างในเลยรู้แน่ๆว่าเธอต้องตกในอันตรายโอ้แอนดี้ฉันเสียใจจริงๆกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นโอ้อย่านะซีนต่อไปแน่เลยอะฉันก็เหมือนกัน เอ้าเอ้ารอดเหรอแอนดี้ <laughs> มึงต้องตายแล้วตามบทอะ เอ้า รอดเฉย ฟ้าหลังฝนงดงามเสมอเอ้านึกว่าตัวโดนถ้างั้นตัวโดนนั้นตกไปเป็นคุณนักสืบแล้ว <laughs> คุณนักสืบคือตัวโดนที่แท้จริงครับกูยังไม่เจอรูทที่มึงรอดเลยงั้นอีกอันก็คือหนีออกไปทางลงรถแต่ไม่วิ่งไปกับแอนดี้ โอเค รอบนี้ลองดูซิออกไปแล้วจะเป็นอย่างไร โน มุด และฉันจะไม่วิ่งไปกับแกเพราะสุดท้ายแกก็ตายอยู่ดีเพื่อช่วยชีวิตแกต่างหากล่ะอย่ามายุ่งกับฉันนะแอนดี้ กูไปคนเดียวเหรองั้นเราก็จะไปทางลัดไม่ได้อะสิแล้วก็โดนเก็บอะสิใช่ไหม เพราะว่าเราจะมากับแอนดี้เลยข้ามทางลัดเอานั่น เคเลบเหรอซูซี่เกิดอะไรขึ้นน่ะฉันได้ยินเสียงกรีดร้องเคเลบโอ้พระเจ้าช่วยมีคนไล่ตามฉันมาอะไรเหรอใครอ่ะเกิดอะไรขึ้นฉันไม่รู้หรอกนะว่าเป็นใครเขาอยู่นอกบ้านฉันฉันหนีออกมาได้และกำลังวิ่งไปทางสถานีตำรวจโอ้ดีเลยซูซี่รถฉันก็จอดอยู่ข้างๆเนี่ยเหมือนกันน่าจะขับไปเร็วกว่าตามฉันมา เอ๊ สถานีตำรวจ ดูไม่ใช่ทางนี้นะเราอยู่ไหนกันแน่เนี่ยมันเป็นเออโรงเลื่อยไม้เก่าที่ถูกทิ้งร้างน่ะไม่มีใครใช้มันมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแล้วแน่นอนว่าเจ้า Rainman น่ะหาเราไม่เจอแน่นอนที่นี่ไม่ต้องห่วง <laughs> หัวอ่อนหลอกง่ายค่ะ ฉัน ฉันไม่เคยพูดถึงเจ้า Rainman เลยนะ แหมเธอนี่หัวไวจริงเชียวนะซูซี่ฉันน่ะเผลอหลุดปากไปจริงๆงั้นคุณก็คือ Rainman งั้นเหรอฉันอุตส่าห์เชื่อใจคุณอย่าเชื่อใจคนแปลกหน้าสิซูซี่ถึงแม้เธอจะรู้ชื่อเขาก็ตาม แต่ตอนนี้เธอก็ยังคงเป็นแม่และเราเกือบจะถึงแล้วเราสังเกตเห็นว่าเรามีไขควงอยู่ในกระเป๋า คุณแม่ Blood in the water เลือดในน้ำฉากจบ เจ็ดทับเจ็ด นี่ก็ครบยังอ่ะ น่าจะครบแล้วป่ะสุดท้ายสิ่งที่คิดไว้ก็คือพิธีกรรมที่เคเลบคิดนะครับผมว่ามันเป็นอาการทางจิตของเจ้าตัวนะครับที่เชื่อว่าตัวเองนะครับถูกกดน้ำตายแล้วเกิดขึ้นมาใหม่เหมือนเป็นการชำระล้างบาปความเกลียดชังที่มีต่อแม่นั้นไม่เหลือแล้วแต่จริงๆไม่ใช่ครับเหลืออยู่ตลอดมานะครับพอแม่ออกมาจากคุกปุ๊บเนี่ยก็เล่นก่อนเลยนะครับนะและใครก็ตามที่ทรงเหมือนแม่นะครับก็จะโดนฆ่าทิ้งทั้งหมดนะครับนะเขาเพียงแค่เชื่อว่าลัทธิของเขาเนี่ยน้ำสามารถชำระล้างทุกสิ่งได้ทั้งความโกรธความเกลียดและก็บาปทั้งหมดนะครับนะแต่จริงๆก็แค่กรีดเลือดนะครับแล้วก็ปล่อยให้ไหลตายไปกับน้ำนะครับนะก็มี setting น่าสนใจ มันจะแจ่มกว่านี้นะครับถ้าเกิดฆาตกรมีหลายคนผมแค่ว่าถ้าเกิดแบบทุกครั้งที่เปิดหน้าขึ้นมาเฮ้ยแอนดี้เฮ้ยคุณนักสืบเฮ้ยไอเดฟเฮ้ยลุงโจหรือเฮ้ยเคเลบนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยมันน่าจะ peak ดีแต่งั้นมันก็ดูสเปะสปะไปหน่อยการมีคนเดียวว่าคาดเดาได้ง่ายนะครับแล้วก็รู้ว่าอ๋อจุดเชื่อมมันคือตรงนี้นี่เองก็เชื่อมง่ายนะครับก็น่าสนใจเกมเล่าไม่ยากนะครับพอคุณปฏิบัติต่อเรื่องราวได้ก็น่าสนใจและนี่คือ The Rainman นะครับหรือว่ามนุษย์ฝนนะครับนะเล่นจบกันไปนะครับอัดไปอัดมาชั่วโมงสี่สิบห้าครับเล่นกันยาวเหยียดมากๆเลยครับดูจบแล้วชอบกันไหมครับถ้าชอบกันได้รอยยิ้มได้ความสนุกนะครับได้อะไรบางอย่างกลับไปก็ฝากกดไลค์คนละทีนะครับนะถ้าเกิดเพื่อนชอบแชร์เพื่อดูด้วยเกิดอยากคอมเมนต์อยากพูดคุยอยากให้ผมรับรู้อะไรหรือว่ามีส่วนไหนที่จะเป็นข้อถกเถียงทฤษฎีต่างๆแล้วก็แล้วแต่ที่ควรรับรู้จุดที่ผมข้ามการสังเกตหรือไม่ได้สังเกตไปคอมเมนต์บอกครับจะเราลงไปอ่านและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมมาจนจบและขอขอบคุณ Super Thanks Super Chat แฟนตัวกลมที่กดเข้ามาให้มากๆสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม ฉันไว้ใจแกไม่ได้เคเลบอย่ามาเอาหน้าหล่อๆกับหนวดงามๆนั่นมาล่อตาล่อใจฉันเชียวนะเดี๋ยวกูเดินไปกระตุกหนวดแม่งอย่าเชียวอย่าเชียวฉันมีหนึ่งเดียวในใจเท่านั้นสวัสดีครับป่าโจพาหนูกลับบ้านหน่อยหนูกลัว หนูกลัวไอ้หนวดนั่นนะหนูชอบแบบล้านๆเถิกๆอะอย่างลุงมากกว่าไฟแช็กของลุงทำให้หนูมีชีวิตรอดนะเร็วพาหนูกลับบ้านหน่อย <laughs> ทำไมเหมือนกลายเป็นเด็กเสียคนเลยวะ จุ๊บเหม่งไปหนึ่งทีบางทีผู้ชายหัวล้านก็เซ็กซี่นะพอที่ให้จุ๊บที่หน้าผากมันช่างเยอะเหลือเกินเซ็กซี่แดกขาดจริงๆไอ้พวกหน้าผากน้อย <laughs> โอ้นี่มันเซ็กซี่ที่สุดเลยลุงเดฟ <laughs> หน้าผากยาวถึงท้ายทอยเลย <laughs> กูไปละ